ความรักที่ตื่นอยู่เหนือทุกข์ทั้งปวง คือการให้อารยธรรม คือการโปรดอารยธรรม ช่วยเหลือโลก ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือเพื่อนสรรพสัตว์ นั่นแล สถานปฏิบัติอารยธรรม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อพระนารายณ์ องค์พ่อพระศิวะ องค์พ่อท้าวมหาพรหมธาดา องค์พระตรีมูรติ พระศรีอาริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆ พระองค์ ข้าพเจ้าพ่อพระอารยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด ร้องเพลงกันเถิด ไม่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นอารยธรรมบำบัด โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาอีกคราแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือน ฝากเพลงคอยย้ำเตือน หวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล หมายมั่น ขุนเขาไม่อาจขวาง สายทางเที่ยงธรรมได้ ความหวังยังพริมพราย เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจอย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแหนงนาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคน ผู้ทุกข์ทนตลอดกาล ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องคน ผู้ทุกข์ทนตลอดกาล